แบบไกลเบามากยังบางทียังไม่ทันจะนั่นเลยเหนียวเลยแม่งลั่นละ
อ่า
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว me gun นะฮะวันนี้ก็ ผมจะมารีวิวปืนอีกรุ่นหนึ่งนะฮะพอดี น้าที่ผมเคารพที่ทำงานด้วยกันนี่เขาได้มานะเป็น ปืนเก้า มิลลิเมตรครับกึ่งออกมาเป็นยี่ห้อ ซี แซด นะฮะเนี่ยก็คือตัวนี้นะฮะ ซึ่งเจ้าของปืนนั่งอยู่ข้างหลังนู้นนะฮะพอดีได้มีโอกาส แกเพิ่งได้มาก็เลยจะเอามารีวิวให้ดูนะฮะผมก็ไม่เคยยิงเจ้า ซี แซด ด้วยมาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้างเอาเร็วๆเลยนะ อ่ะเปิดมาในกล่องนี่ จะมีแม็กมาให้หนึ่งสอง อ่า แล้วก็มีนี่อ่ะสามนะฮะเป็นสามอ่ะดู เคลียร์ปืนก่อนนะอ่ะโอเค โอเคนะฮะเป็นอย่างนี้นะอ่า ซี แซด นะครับผม เจ้าตัวนี้นะมันเป็นเหล็กล้วน เป็นเหล็กล้วนน้ำหนักค่อนข้างมากพอสมควรนะฮะ ความรู้สึกแรกที่ผมจับนี่นะต่างจากปืนที่ผมเคยมีอยู่ก็คือเจ้าพวกเอ่อพวกก๊อก พวกก๊อกที่เป็นพวกเอ่อพวก พลาสติกพวกอะไรเงี้ยนะ มันจะเบาแต่ครั้งนี้ตัวนี้หยิบมานี่มีน้ำหนักมากพอสมควร เอ่อลำกล้อง จากที่ผมหาข้อมูลมานะ ลำกล้องนี่ประมาณ สี่จุดเก้า สี่จุดเก้า นะฮะ สี่จุดเก้า นิ้วแล้วก็ สี่จุดเก้า นี่คือจากนี่นะแต่ถ้าวัดภายในเนี่ยประมาณ สี่จุดเจ็ด นะครับแล้วก็ ผิวเฟรมล่างนะฮะก็จะลมดำมานะฮะประมาณนี้ ศูนย์ ศูนย์น่าจะเป็นไฟเบอร์ สีแดง ศูนย์หลังปรับขึ้นลงได้อย่างเดียวนะฮะตัวนี้ ตัวนี้นะฮะน้ำหนัก โดยรวมนะฮะก็อยู่ประมาณโลกว่าโลสาม ประมาณโลสามถ้าใส่กระสุนด้วยนี่ก็ ประมาณโลห้าก็หนักอะ่ะก็คือ ไม่เหมาะไม่เหมาะที่จะพกอยู่แล้ว มันเป็นปืนทำมาเพื่อการ แข่งขันโดยเฉพาะ เพราะมันหนักมากพอสมควรแล้วมันเป็น full size อ่ะเนี่ย เดี๋ยวผมจับเนี่ย เต็มมือมากเลย ปกติจับพวกก๊อกพวกปืนเออพลาสติกเนี่ย นะ มันจะเล็ก แต่ตัวนี้ นะ เนี่ย เต็มมือมากนะแล้วก็ ด้ามนะฮะด้ามตรงนี้จะเป็นสีฟ้าจะเป็นอลูมิเนียมสีฟ้านะฮะ มีทำเป็น checker กันลื่นมาทั้งด้านหน้าด้านนอกนะฮะ เฟรมล่างนะครับก็จะมี ปั๊มว่า Make in Czech Republic ข้างบนก็จะเขียนว่า CZshadow สอง เก้าคูณเก้านะฮะ ก็ ประมาณนี้ครับปุ่ม ปุ่มปลดแม็กขนาดใหญ่นะฮะตรงนี้นะครับสามารถปลดได้ง่ายนะครับ นะฮะ ปลดง่ายมากครับนะแล้วก็ คันห้ามไกล ล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะ นก นกจะเป็นนก จะเล็กนะครับออกแบบมาเพื่อให้มันน้ำหนักเบานะฮะ การแข่งขันฮะ ยิง double ได้ครับ ซิงเกิลได้นะฮะตัวนี้ ไก ด้านหน้านี่จะทำเว้า แล้วก็ช่องตรงนี้จะใหญ่ครับสำหรับคนที่นิ้วใหญ่ข้างหน้านี่มีการเลื่อนให้ด้วยนิดหนึ่งนะฮะ อ๋อตัวนี้เฟรมมันจะหุ้ม เฟรมปืนจะหุ้มสไลด์เลยคางปืนเต็ม เวลาขึ้นลำเนี่ยค่อนข้างยาก มันเล็กจับมันจะหลุดมือเห็นไหมเนี่ย มันเล็กมาก ต้องจับข้างหน้า นะถ้าจับข้างหลังนี่จับยากหน่อยนะฮะก็ ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวไปลองกันดีกว่าอยากลองแล้วเนี่ยกับเจ้า CZshadow สอง เห็นเขาบอกว่ามันนิ่มมาก เดี๋ยวไปลองดูว่ามันจะนิ่มขนาดไหน ไปเจอกัน เราจะมาลองทดสอบเจ้าปืนเอ่อ CZshadow สอง นะครับของนานูนะครับที่ได้มาสดๆซิงๆเลยนะครับอยู่ในเอวผมแล้วนี่ นี่ CZshadow สอง นะฮะวันนี้นะนูเอามาให้ผมลอง เป็นที่แรกเลยครับ เขาบอกว่าปืนเอ่อ full size นี่มันจับแบบเต็มมือมาก เต็มมือมากนะครับแต่ผมเป็นคนมือเล็กนะแต่ว่า ก็จับได้ถนัดมือมากเดี๋ยวลองไปดูกันว่ามันจะนุ่มนวลขนาดไหนกับเจ้า CZshadow สอง ครับมา บรรจุห้านัดครับ เล็งที่หัวนะฮะ เกียร์ครับผม ไปดูเป้ากันครับมาตามมา ครั้งแรกกับ CZshadow สอง ไกนิ่มมาก โอ้ย หลุดกระจาย โอ้ ไกมันนิ่มมากคือแบบ ผมเคยยิงแต่พวกปืนเล็กๆอ่ะพวกซับแล้วแบบไกมันแข็งพอเจอตัวนี้แบบไกเบามากยังบางทียังไม่ทันจะนั่นเลยเหนียวเลยแม่งลั่นละ เดี๋ยวจะไปลองกันอีกทีแต่ว่าโหยอมรับว่านิ่มมือมากโอเคเดี๋ยวไปลองกันอีกทีครับผม เดี๋ยวขอลองกันอีกที เมื่อกี้ยังไม่ชินกับไกอันนุ่มนวลของเจ้า ซี แซด อันนี้เดี๋ยวจะลองอีกห้านัด รู้และ step เป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนะครับผม เล็งหัวเหมือนเดิมฮะห้านัด หนึ่งครับ สอง สาม สี่ ห้าครับ ครบครับ เคลียร์ครับผม ไปดูกันดีกว่า โอ้โห ก็ยังหลุดบนอยู่สองนัดครับ แต่หูขาดไปแล้ว ก็โอเคครับกับปืน CZshadow ทู นิ่มดีครับ แรง recoil น้อย นิ่มนวลจับเต็มไม้เต็มมือ ก็สำหรับใครที่ชอบปืนเอ่อ full size อย่างเจ้า ซี แซด นะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะฮะ เป็นปืนที่เหมาะกับการแข่งขันนะครับ ไม่ได้เหมาะกับการพกพา เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะ เหมาะกับการแข่งขัน เพราะปืนมันมีลักษณะที่ใหญ่มากนะฮะ ก็คลิปนี้ก็จบการรีวิวนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปยิงเล่นก่อน เจอกันทริปหน้าจะเอาปืนอะไรมารีวิว เจอกันกับช่องมีการ